ค่ะ
เรายืนดูยืนที่เสา เอาเร็ว
โทษนะคะ ใช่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  เดี๋ยวนะคะซอยแรกคือเข้ามาตรงป้าย
แล้วคิวนั่งดูไปดูข้างในไป พ่อถ่าย
รามอินทราแล้วใช่ไหมคะพี่
ยืนนี่เลย
พี่ตรงยาวมาเลยพี่ตรงเข้ามาพี่เข้ามาถนนนั้นใช่ไหมคะพี่ตรงเข้ามาเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะตรงบน
ไปเร็ว
อ้าวไม่ใช่แล้วค่ะพี่ถ้าร้านตำมั่วเนี่ย
อะไรนะ มายืนดูนี่นะพ่อถ่ายรูปเลย ขึ้นไปนะ
ไม่ไม่ไม่พี่เล็กออกมาก่อนค่ะพี่เล็กออกมาก่อนออกถนนใหญ่นะคะออกถนนใหญ่นะคะ เดี๋ยวก่อน พอตรงมาถนนใหญ่ปุ๊บเนี่ยพี่เล็กก็ อ๋อโอเคขับเข้ามาข้างในเลยค่ะถ้าพี่เล็กถามคนแถวนั้นได้ไหมคะว่าโรงเรียนปราโมทอยู่ตรงไหนคือหนูไม่แน่ใจเพราะว่าปกติหนูจะเข้าหน้า
นี่ปอไหน ปสาม
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมันจะมีรถจอดเยอะๆเห็นไหมคะพี่เล็ก อ๋อถ้าเป็นโชว์รูมรถเนี่ยพี่เล็กต้องหาซอยค่ะวิ่งตรงเข้ามาอีก มัน เดี๋ยวไม่ปกติเอ็นมาถนนใหญ่ค่ะพี่ถนนใหญ่ยังไม่ใช่ซอยเดี๋ยวนะคะพี่เล็กฟังก่อนนะคะพอพี่เล็กถึงพอเห็นซอยแล้วพี่เล็กทะลุซอยมาเลยค่ะขับมาทางทิศตะวันออกอะค่ะซอยไหนก็ได้ค่ะ
ไปนั่งตรงไหนลูก
แล้วมันจะอยู่ซอยที่สองอะค่ะพี่ไม่ใช่ซอยแรก
ไหนคิวอยู่
ไหนตำรวจ
ถ้าพี่เห็นตำมั่วเนี่ยมันจะมาอีกซอยหนึ่งขับทะลุ
ตรงไหน ไหน
เหรอ
เข้ามาเลยก็ได้ค่ะ
ฮะ อ่ะ
ขับ
ไหนอ่ะ
ไปไปไปหมอบ
ทะลุตรงเข้ามา
เดี๋ยวมา
หมอบก้มก้มไปตรงนี้ลูก
เรียกเรามาไหนอ่ะ
ถ้าโชว์รูมอีซี่คาร์ไม่ใช่
แล้วเด็กผู้ชาย
ร้านอะไรนะคะ
ยายเข้าไปไม่ได้
นู่น
อ่ะไป
ขึ้นมานั่ง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่พี่ต้องออกอ๋อร้าน
ก้มก้มแล้วเดินไปก้มก้มลูกก้มก้มก้มแล้วเดินไปนั่ง
อ๋อตรงมาเลยถูกแล้วค่ะตรงมาเลยค่ะตรงมาเลยค่ะพี่เล็กถ้างั้นตรงอย่างเดียวใช่ใช่จะถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะ มองไม่เห็นเนี่ย
ตรงมาสุดซอยเลยค่ะตรงมาสุดซอยเลยใช่สุดซอยแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ ลงมาเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็
ถ่ายแล้วถ่ายอีกเหรอ
เลี้ยวซ้ายนิดนึงตรงมาสุดซอยเลยเลี้ยวซ้ายค่ะเนี่ยแหละค่ะที่มีรถจอดอยู่เยอะๆโรงเรียนจะอยู่หัวมุมพอดีเลยค่ะมีป้ายใหญ่ๆอยู่ตรงข้างหน้าค่ะ
ถ่ายอีกเหรอ ถ่ายอีกเหรอ เอาหนูยืนตรงนี้เดี๋ยวถ่ายรวมเขาหนูหันหน้าไปนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่มันทะลุกันหมดค่ะ
เตอร์
ค่ะค่ะค่ะ